ไฟขึ้นปล่องแล้ว
ประมาณ 25 ชั่วโมง อันเนี้ยไฟ gasifier เริ่มทำงานแล้ว ประมาณ 25 ชั่วโมง เพราะว่าเตานี้มันเป็นไม้เล็กแล้วเสร็จแล้ว มันบ่มมาทั้งหมด 1 คืนกับ 1 วัน 1 คืน 1 วันเท่า 24 ชั่วโมง แต่เมื่อวานนี้จุด 4 โมงเย็น มาจนถึงบัดนี้ก็ประมาณ 25 ชั่วโมง25 ชั่วโมงนี่เพิ่งจะเริ่มแก๊สเพิ่งจะเริ่มทำงานยังไม่เต็มที่ ถ้าถึง 1,000 องศา gasifier มันจะทำงานเต็มที่ มันต้องใช้ระบบ ความร้อนให้มันได้คงที่มันนี่ความร้อนมันยังได้ไม่เท่าไหร่ มันเพิ่งจะเริ่มคายแก๊สเท่านั้น25 ชั่วโมงนี่เพิ่งจะเริ่มคายแก๊ส
โอ้
นี่เตามันเริ่มทำใหม่ก็ กลัวฝน เลยสังกะสีมา ครอบไว้ มันเป็นเตาแรกเจอฝนไม่ได้ gasifier ทำงาน เรามองเข้าไปในโพรงเหล็กจะมองเห็นในตัวโพรงเหล็กตัว L อ่ะ จะเห็น gasifier ไหลลงมาแล้วมาติดกับ ความร้อนของไฟที่เราใส่เลย gasifier ทำงาน ตอนนี้27 ชั่วโมง ที่ gasifier ทำงานเต็มเต็มจริง แต่มันเริ่มติดตั้งแต่24 ชั่วโมงมันติดแล้ว นี่ gasifier ทำงานแล้ว พอ gasifier ทำงานแล้วเราก็ไม่ต้องใส่ไฟมาก ใส่แค่พอมีไฟล่อหน้าเตาให้มันมีความร้อน พอลงมามันจะทำปฏิกิริยาติดไฟเอง เราก็ไม่ต้องใส่ไฟมากแล้ว แต่ก่อนนั้น ตอนบ่มความร้อนเนี่ยเราต้องใส่ไฟเยอะ ต้องใส่ไฟให้มันได้องศาของมัน จนกระทั่ง gasifier ในเตามันเต็มพิกัดมันจะพ่นลงมา แล้วมาติดกับไฟ ที่ท่อตัว L ที่เราก่อไว้ที่เตาน้อย ในอุโมงค์ไฟอ่ะ มันจะมีความร้อนแล้วมันไปชนกับ gasifier ที่ไหลลงมา มันก็จะทำปฏิกิริยา อย่างนี้ แต่ตัวนี้มัน ท่อมันสูงกว่าเก่า ตอนเก่านู้นมันประมาณ2 เมตร ตอนนี้มันขึ้นมาอีก40 เซน2 เมตร 40ท่อมันสูงขึ้นมาแล้วต่อแล้วไม่ได้ออก ต่อแบบ คิดว่าไม่เป็นไร ถ้าออกก็มันจะดีกว่านี้ นี่เราไม่ได้ออกไม่ได้เอาเครื่องออกมา เอาซื้อกาวซีเมนต์เดี๋ยวเตาหน้าใช้กาวซีเมนต์ทา ใช้กาวซีเมนต์ทาแต่ว่า เราต่อโดยที่ว่า ฝากกันนะ เป็นระบบฝากเฉยๆมันไม่ได้ออกมันก็เลย มีรูรั่ว ไอ้รูรั่วนี่ก็อาจจะส่งผลที่ทำให้ แก๊สไฟเออร์มันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ มันจะไม่เหมือนกับที่ทำที่ศรีราชาที่มัน ออกเต็มที่อยู่เปลวไฟมันจะยาวเป็นแขนเลย แต่นี่มันเพิ่งจะเริ่มนะมันเพิ่งจะเริ่ม เดี๋ยว พอไฟมันทำงานเต็มเตาแล้วมันอาจจะดีขึ้น นี่แก๊สไฟเออร์มันไหลลงมามันก็จะ
กี่ทุ่ม
ไหลย้อนขึ้นไป แล้วมันจะทำปฏิกิริยาให้เกิดความร้อนกระจายออกไป ทำให้ไม้ทั้งเตาเป็นถ่าน แก๊สไฟเออร์ตัวนี้มันจะแผดเผาอยู่ตรงแกนกลางของมันนะ จนกว่าความร้อนมันจะกระจายไปถึงผนังเตา ตอนนี้ ความร้อนยังไม่ถึงผนังเตาผนังเตาที่ยาที่ฉาบใหม่นี่ยังเปียกอยู่เลย ไฟยังลงมาไม่ถึง ที่สาม ในแก๊สไฟเออร์ทำงานเต็มที่ ตอนนี้ ตอนแรกยังไม่เต็มที่ อันนี้แก๊สไฟเออร์ทำงานเต็มที่มันจะเป็นระบบไฟสองสี ครับเปลวไฟสูงมาก เปลวไฟเป็นสองสีสูงมาก ครับ นี่เตาที่สร้างใหม่ที่เมืองจันทร์ พอสร้างเสร็จแล้วก็ ฝนตก แต่ก็ต้องเผาเพราะว่า ถ้าเราไม่เผาดินที่เราฉาบ มันไม่โดนความร้อน ดินที่เราฉาบมันก็จะทนฝนไม่ได้ ก็ต้องเผาตอนนี้ ทำยังไงระหว่างฝนตกก็ต้องเอา สังกะสีครับ เอาสังกะสีแผ่นเรียก มาตัดใส่ปล่อง แล้วก็เอาสังกะสี มาใส่ข้างๆ กันเผื่อฝนตก บังเอิญฝนไม่ตก อันนี้ไฟ แก๊สไฟเออร์พ่นลงไปแล้วไปหาไฟไม่เจอ ที่มันดับเป็นช่วงๆอ่ะเพราะฉะนั้นไฟหน้าเตาจะดับไม่ได้เนี่ยแก๊สไฟเออร์มันพ่นลงไปแล้วแต่ไฟหน้าเตาไม่มี มันก็ไม่รู้จะติดกับอะไรไง อย่างเงี้ยไฟหน้าเตาดับไม่ได้ ก็จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวใส่ไฟหน้าเตาก่อน อันนี้ก็ ตี 3กว่า เตานี้จุดไฟเมื่อ 4 โมงเย็นเมื่อ วัน อังคาร ถึงที 4 โมงเย็นวันพุธก็ วัน ถึง 4 โมงเย็นวันพุธก็ 24 ชั่วโมง ถ้าถึงตี 4นี่ก็ 36 ชั่วโมง แต่ไฟมัน แก๊สไฟเออร์มันทำงานตั้งแต่ประมาณ 1 ทุ่ม แก๊สไฟเออร์ทำงานประมาณ 1 ทุ่ม นี่ก็ติดมาตั้งแต่ 1 ทุ่มยันตี 3มันเป็นช่วงๆจังหวะที่ว่า บางช่วงก็แรงบางช่วงก็มันอยู่ที่ฟืนอะฟืนหน้าเตาเรามันไม่ เสถียรหมายความว่าฟืนเป็นฟืนเล็กมันเป็นรากไม้ ฟืนมันต้องเป็นไม้ รุ่นที่ว่าให้มันยืนอยู่สักชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่นี่มันเป็นไม้เล็กทั้งหมดมันเป็นรากไม้มันก็จะยอก ทำให้ไฟเดินไม่สะดวกทำให้แก๊สไฟเอิม ทำงานไม่เต็มพิกัด ถ้าไม้มัน สักขนาดขาอะไรเงี้ยให้มันอยู่ได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ไฟมันก็จะ ไฟแก๊สไฟมันจะทำงานได้เต็มพิกัด แต่นี่มันก็ทำไปเรื่อยๆก็คาดว่าประมาณสัก12 ชั่วโมงน่าจะใช้ได้ ไปติดประมาณทุ่มหนึ่ง ก็ยัน7 โมงเช้านั่นแหละ
อันนี้ออกสองสีเลยนะ
อาจจะมองเห็นสังกะสีเพิ่งเงือบนั่นคือกันฝน เพราะเมื่อวานนี้ฝนตก วันจันทร์ฝนตก แล้ววันจันทร์ฝนตกเผาวันอังคาร ถ้าไฟมันเดินดีๆแก๊สไฟมันก็จะสวยไปมีไฟแล้ว ไม้มันเป็นไม้เล็กทั้งหมด มันต้องมีไม้ใหญ่ ไม้หน้าเตา มันมีไม้ใหญ่ แก๊สไฟมันก็เสมอ ก็แปลกใจที่เขาเผาไม่ติดมันเป็นเพราะเหตุใด FC โทรมา ปรึกษา ว่าเผา3 วัน 3 คืนแล้วไม่ติด ก็ยังสงสัยนี่ทำกี่ลูก เผามันก็ติดหมด ตั้งแต่ลูกแรกอ่ะ ไอ้ที่ว่าเหล็ก 4 นิ้วอ่ะ ทำมันก็ติด แต่มาเหล็ก6 นิ้ว มันก็ติด แล้วได้ย้ายจากศรีราชามาเมืองจันทร์ พอก่อเตาเสร็จก็จุดมันก็ติดแล้วทำไมคนอื่นทำไม่ติด <laughs> ยังสงสัยอยู่ ก็อยากจะช่วยเหลือเขาเหมือนกัน FC อยู่บางคล้า อยากจะไปดูให้เหมือนกันแต่ว่าตัวเองไงยุ่งนะดูเลย ถ้า มีโอกาสก็จะไปช่วยดูให้ว่าทำไมถึงไม่ติด เนี่ย ถ้าเรามี ฟืนที่มัน ยืนได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงโดยที่มันไม่เสีย แก๊สไฟเออร์ก็จะทำงานสม่ำเสมอ แต่นี่ฟืนเรามันเป็นฟืนเล็ก ใช้รากไม้ เก็บรากไม้มาทำฟืน